ตอนนี้นะครับ MV ดีอะกำลังจะเปิดตัวแล้วนะครับผมมา React ตอนช่วงเวลาที่ปล่อย MV พอดีเลยนะครับผมเป็นรอบ premiere นะทุกคนเรากำลังรอคอยอยู่นะครับ ตอนนี้อยากเห็น MV แล้วว่าซีนที่พวกเราได้โหวตกันแล้วมาอยู่ใน MV ดีอะจะเป็นอย่างไรนะทุกคนตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยนะฮะ 10 แล้ว 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย้ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว โอ้ย เปิดด้วยโม เปิดด้วยคุณไข่ เปิดด้วยเป้ เอ๊ะ งอเอ้ย สวย สวยมาก โอ้ my god โอ้โห เดียเดีย โอ้ย โอ้โห โมสวยมาก โมบายสวยมาก โอ้ อีเจน เจนจ้าเจนอุ้ยเจนสวย โอ้ยเพื่อนเนย เพื่อนเนยสวยมาก โอ้โห ซิก โอ้โหวีรยา แบบเหลวเท่มาก โอ้ยคุณวิลินอ้ายน่ารักมาก โอ้ยเชอ โอ้ย โอ้โห โอ้โห เอ้ย โอ้โห เอ้ย MV น่ารักมาก สดใสมากอะ โอ้ย ปูเป้ จีน่ารักมากอะ โอ้ครูแก้ว โอ้ โอ้โห อย่าบดอย่าบด โอ้ออน พระเจ้า เอ้ย คุณไข่สวยมาก โอ้โห นะ โอ้ย โอ้โห ดีๆทั้งนั้นเลย ดีๆทั้งนั้นเลย ตะวันตะวันสุดยอด โอ้โห สวยมาก สวยมาก เฮ้ย ถึงท่อนนี้ละ ว้าว คามิผมเลท่อมากเมื่อกี้โอ้โห งอ งอ เหี้ยโอ้ย โอ้โห ยิ่งกว่าซีนโหวตอีก อ้าวกูแก้วโอ้ ไง ว้าว เฮ้ย ชุดเซมสวยมาก เห็นแค่ครึ่งชุดเซม เพิ่งเห็นแค่ครึ่งตัวนี่เห็นเต็มตัวสวยมาก โอ้ ไง ไอ้ ซีนโหวตไปอยู่ช่วงท้ายๆหมดเลย เดียเดียเดียไอ้ไอ้ เดียเดียเดียไอ้ ไอ้ โอ้ โอ้ย ชุดเซียมสวยมาก บอกเลยว่า ซีนเมื่อกี้เนี้ย <laughs> บอกเลยซีนเมื่อกี้นี้หนักกว่าซีนโหวตเราอีกนะ <laughs> น่ารักมาก <laughs> เขินแทน โอ้ยหวานหยดย้อยโอ้โหคู่นี้ โอ้ย โอ้เชอสิก โอ้ยมีสงสารครูแก้วนิดนึงนะ <laughs> โอ้ย MV จบแล้ว ตอนแรกว่านึกว่าเฮ้ยไอซีนที่พวกเราโหวตไปอยู่ใน MV อ่ะมันอยู่ตรงไหนอ๋อมันอยู่ช่วงท้ายๆหมดเลยนะฮะชุดเซมเพิ่งเห็นเต็มๆนะสวยมากทุกคนขอบอกเลยว่าเพลงอ่ะมันโอเคอยู่แล้วนะครับจะ mass หรือไม่ mass ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับภาพรวมของใน MV อ่ะมันดูสดใสมากทุกคนเอาพูดตรงๆเลยนะ MV สดใสมากนะฮะเอาไปเต็มๆเลยจ้าโอ้โห ปันเหล่ท่อมากเลย <laughs> สวยมากไปปั่น MV กันได้เลยนะครับทุกคนก็ MV ดีอะซิงเกิลที่ 10 เป็น Original Song เพลงหลักเพลงแรกของ BNK48 นะฮะฝากซิง10 ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฟังเพลงดีอะผ่านทางออนไลน์สตรีมมิ่งได้ทุกช่องทางเลยนะครับชอบ MV มากเลย ดีอะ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 